วันนี้ลองแวะมาเที่ยวป่าสูงๆดูมั่งครับ ช่วงนี้ปูหายากเหลือเกิน ไม่ค่อยได้ตัวโตๆเลยฮะ เลยเลี้ยวมาเที่ยวป่าสูงๆเพื่อหาปูหลงๆบ้างเผื่อมี ปูไซส์ใหญ่ๆให้เราได้ขุดได้ล้วงมั้งครับ ป่านี้อยู่ข้างทางครับ แต่ยังสมบูรณ์อยู่ แต่เหมือนว่าฝนเพิ่งตกไปฮะ น้ำเจิ่งเต็มป่าเลย ไปครับเราไปเริ่มหาปูกันดีกว่า ก่อนที่ฝนจะตกซ้ำมาอีก เจอเบาะแสแล้วครับ รูนี้ทีแรก ผมคิดว่าไม่น่ามีตัวครับ ก็เลยเอามือเจาะ เช็ครูเอา รูมันไปอีกลึก เดี๋ยวเสี่ยงเจาะดู เจอตัวครับนี่ผมเจาะไว้ตรงนี้ใกล้ๆเลยเราเช็คดูว่า ในรูมีตัวไหม ไปอีกลึกครับ เมื่อกี้เขี่ยไปแล้วรอบนึงหนีบคอเลยครับ เลยแน่ใจว่ามีตัว เดี๋ยวผมเจาะรูให้ดีก่อนครับเดี๋ยวจะล้วงให้ดูครับ ว่าแต่ว่า ตัวด้านใน จะสวยหรือเปล่า แต่ปากรูมันใช้ได้ รายการครับรูนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกับผมเลยจะเจาะให้ดีก่อน มีเลนไม่หนึบจัด พอทนพอทนครับ หนึบมากกว่านี้ก็ขุดไม่ไหว เจอเจอครับเจอ ตัวอะไรนะ เลนมันกบตัวจะฟักไม่ออก เข้าครับสุดตีน ไหนกล้ามเนี่ย โอ้โห แบบว่าฝัง สุดๆ ไม่มีพื้นที่ขยับตัวมันเลยครับ เราต้องใช้ให้ขยับตัวมันได้ก่อนที่ดึงตัวมันออกมาง่ายครับ จะลึกไปไหน โอ้โห เอาไปออก โอ้ ใช้ถุงมือค้าง พับไปออกครับ จกไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่ซัดนิ้วเลยนะ ตาไม่ถนัด โอ้โหอยู่แบบสุดติ่ง ตัวไม่ขยับ โอ้ ไม่คิดว่าจะเอาออกยากครับ ทางก็ไม่มี มีแต่ตีหลุมเข้าไปไม่ได้ลึกจัดนะฮะรูเนี้ย โอ้โห เหมือนจะออก เหมือนจะออกแต่ยังไม่ออก ไกลแล้วครับ ไกลเต็มที่แล้วขยับตัวตัวมันเริ่มหลวมแล้วครับ มันฝังตัวในเลน โอ้ กลับได้เต็มใบแล้ว เต็มใบแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาดูตัวกันหน่อย อ๋อ เต็มมือเลยทีเดียว เฮ้ยของแท้หรือเปล่าเต็มมืออย่างนี้ เปิดเดิม ปูอะไร โอ้โหของแท้ครับ นี่ครับผม ประเดิมตัวไซส์นี้อีกแล้ว อย่างนี้มีกำลังใจสู้ต่อนะครับ ไซส์มาตรฐานแน่นเติบครับผม โอเคครับเดินหน้าต่อไปครับผม นี่พานโอ๊ตมาดูรูนี้เร็ว โอ้ยไม่จะโอ้ย นี่ โอ้โห ใหญ่กว่าสองฝ่ามืออีก เดี๋ยวขอเช็คด้านในหน่อย มันรูปูหรือว่าถ้ำวะเนี่ย โอ้ โอ้โห เฮ้ย เจอโตเลยครับ โอ้ย เคออเปล่าเนี่ย ฟังเสียงครับ โอ้ยยับ ผมว่ามีคู่แน่ โอ้ยนี่ขอ ออกหรือเปล่า โอ้ ผ่านโอ๊ตแฝงขอได้เลยอย่างงี้ได้เหรอ โอ้ย หืม สุดขอมเลย อยากจะเจาะแล้ว ลองเสี่ยงเคลียร์ดูก่อน ไปไหนแล้ว หืม เดี๋ยวลองเช็ค ให้ดีก่อนครับ จะเคลียร์หรือจะขุดดี ผ่านอดอดใจไม่ไหวตามมาดูรูครับ นี่มาทางนี้แล้ว โอ้ยดูรู นี่ บ้าไปแล้วนี่ ลองแย่มือไว้ดิ โอ้โหรู้ว่า โอ้โห เมื่อกี้มันเคลียร์โดนตัวอยู่
ลองขออีเจครับ
อืมไม่ต้องขอหัดโอ๊ตมันขยับมันมันสั้นฮะ มันแฝงในรูได้ มาหลวมมั่งไหน ตีตีหลุมอย่างอย่างใหญ่ แย่ไปสุดขอบเลย กินโดนตัวทิ้งละคงคงทิ้งละ จะเก็บรูไว้ก็คงจะใช่เรื่องเนาะ งอหน่อยงอหน่อย หลวมมั่งแน่ มา
สัตว์อยู่นี่เอง
อยู่ตรงนี้เองเหรอแรงขึ้นมาแล้วอ่ะ ไม่เขี่ยไม่โดน โอ๊ตจะโดนงับ โอ้ บอกมันเขี่ยไปสุดขอไปโดน มือเดียวเดี๋ยวไม่ถนัด อยู่ปากรู อืมอยู่ตรงนี้ เอาเข้ามา โอ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่ โอ้ยนี่ครับของจริง กินหมูเลยโอ้ย สุดยอดจริงครับผ่านโอ๊ตลองเช็คในรูอีกเพิ่มอีกตัวอีกแล้วแบ่งกัน ผ่านโอ๊ตช่วยลงรูนี้ละ มีสองจริงระวังหนีบหูตัวเองนะโน่นดูถือท่าถือครับ โอ้กินหมูเลยมาอยู่ปากรูอ่ะผมแย่ขอมันไปไหน หนึ่ง มัดก่อนดีกว่า คือสองตัวเลย สองตัวปะ
น่าจะมีสองตัวกี่แล้ว
น่าจะสองนะครับ ไม่ต้องเสียใจลองแบ่งคนละตัวครับ น้ำใจผ่านมีครับ รูใหญ่ได้ขนาดนี้ มัดปูก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูครับ หมอบลาบคาบ เสร็จโจร ดีอย่างเงี้ยไม่ต้อง ไม่ต้องเจาะน้ำพานะเก็บรูไว้ ถ้าเจาะไปแล้วเสียรูครับไม่อยากเจาะเลย เดี๋ยวต้องเรียกพานโอ๊ตมาช่วยเคลียร์เก็บรูไว้ดีกว่า ของหลางนะ ไซส์นี้งามขนาด สี่ขีดกว่าได้เนี่ยไซส์นี้งามโกง ลงมาตั้งหลายรูเจอนางมาเจอโกงรูนี้เอง แต่รูขนาดตัวโตก็จะตัวเล็กไปผมร้องลั่นนะ <laughs> รูขนาดนี้ ก็เคลียร์เคลียร์แล้วมันหายไปไหน สองเลย โอเคครับเช็คดูอีกตัว ตัดไปซีน ตัวหลุดครับตัวหลุดโอเคครับ เก็บแต้ม แล้วบอกขอให้ตัวข้างในค่อยเป็นปูไข่นะครับก็ <laughs> ตัวเมียแน่ เอาเริ่มเช็ค ไม่น่าพลาด โดนโดนโดนตัวปะ เมื่อกี้บอกเขียมโดนนะฮะ มาซุกกระลูกเก่าเปล่า
ไม่มีครับ
จริงเหรอ
ไม่มีตัว
หมดละ ไม่ ผ่านอดเลยอดเลย โอเคครับเฮ้ยเอ้ยอะไรอะ
อืมอยู่มานานเลยเนี่ยปูตัวเนี่ย
ไปครับ
ขาบเขาอยู่นี่
หนูต่อไปโอ้หนูคาบที่แล้วมันขนาดนี้เลย ผมเจอ รูที่ทางน้ำไหลอีกหนึ่งรูครับ หลังจากแยกกับพานโอ๊ตแล้วเดินออกมาเจอเลยครับ นี่ มันเสาะรูเข้าไปใต้โพรงตรงนี้นะ ถึงขั้นหลวมนะ หลวมมือ ต้องลองเจาะดูก่อน ว่าเจาะทีนี้ถึงตัวแน่ครับเจาะทั้งสองเจาะ ฟักก่อน โอ้ยเหมือนจะถึงตัวจริง ฟักเลนออกก่อนแข็งครับ โอ้โห สองตัวในทรายนะครับ โอ้ย แม่งฝังตัวขนาดนี้จะเอาออกได้ไงเนี่ย อ๋อตัวจะแพ้ผ่านโอ๊ตหรือเปล่าเดี๋ยวตามมาลุ้นครับ ทรายมันเต็มรู โอ้โห ไม่ออก ผมควักซ้ายไอ้ออกให้หมดก่อนครับ ขยับตัวไม่ได้ แม่รูแถวนี้เป็นทราย โอ้ยยากจริง อาจจะออกครับ โอ้โห มันขยับตัวหนีผมไปเรื่อย เข้าปาก เดี๋ยวทีละนิดครับ มา มาหน่อยๆ โอ้โห หัวสวยครับ มาดูกันสวยขนาดไหน มือเปล่าแล้วอันนี้ อืม ออกครับ อุ้ย ออกจากรูครับ อืม ออกปากรู จะหนีบครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ย หืม โอ้ยนางสวย ทางเครื่องเนี่ย ไม่แพ้พันโอ๊ตเลย ใช้เดียวกันตลอดครับนี่ครับ ทองหลาง แน่นเปี้ย โอ้ ถือว่าโอเคครับตัวนี้ ผ่านครับผม ไปครับลุยกันต่อ นี่ผ่านโอ๊ตผมเจอรูเก่าอีกหนึ่งรูครับร่องรอย
นี่ครับ
เข้าทางไหน
นี่ครับ
อ๋อนู่น เข้าทางนู้นนะครับ แต่นี่มีมีร่องรอยการเจาะอยู่ทางนี้ นี่รูเจาะ เดี๋ยวให้ผ่านโอ๊ตถ่าย ให้หน่อยครับ เมื่อกี้แย่ไปโดนตัวแล้ว โอ้ย
โดนแล้วครับ
ว้า จะกินหมูทำไมก็จะกินหญ้าอีกครับ โอ้โห
ถึงยังครับ
ถึงตัวครับถึงตัว โอ้ เอ๊ะไม่มีกล้ามเดียว เฮ้ย โอ้ยติดช่องครับ มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
ติดช่องติดช่องกินหมูครับดูนี้กินหมู โอ้ย โอ้ย กล้ามเดียวสองเอาสองกล้ามครับดีไม่โดน แม่ เดี๋ยว กลับดีก่อน ไปสวยครับ นี่ได้ของหมูมั้ง เงา ไม่หนีบอะไรมาครับโอ้โห นี่ครับผม ไซส์นี้ถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับ โอเคใช้ได้ ไปครับดูกันต่ออันนี้ปูปูม่วงนี่หว่านะพันโอ๊ตนะ
ปูม่วงครับ
ปูม่วงครับโดนทางหลังมาหลายตัวแล้วได้ม่วงอีกหนึ่งแต้ม ไปครับ ได้เวลาพักยกครับ โอ้ยพันโอ๊ต ได้มากี่แต้มเนี่ย หกเจ็ดแต้ม ได้มาแค่สี่ ถือพอกินครับ ได้ไซโกมาหนึ่งตัว ผ่านโอ๊ตก็มีปูตัวใหญ่หนึ่งตัวครับไม่ได้ถ่าย มาอยู่ห่างกันเยอะครับ ครับถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยวอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่ครับผลงานรวม ยกเต็มๆ คนละมือโตครับ ไปครับกลับบ้าน